วันนี้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาให้กำลังใจผ่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าสลดมากที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ความรู้สึกขอร่วมในความเศร้าโศกเสียดายเสียใจ ก็ไม่ทราบจะอธิบายยังไงเข้าใจแล้วก็มีความรู้สึกร่วมมันก็เป็นเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าเผื่อมีอะไรเดือดร้อนลำบากเ็จะให้ความสะดวกเพื่อยเหลือด,ดูแลขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ไม่มีคําไหนที่มาแทนคําว่าเสียใจได้ก็ขอให้เป็นขอให้กําลังใจของพวกเราเดือดเข้มแข็งเพื่อวิญญาณน้องๆเขาจะได้มีความสบายใจว่ายาติครอบครัวเขาก็เข้มแข็งว่นมีชีวิตต่อไปพอถึงเวลาเราก็บราเพญกุศลให้กันก็จะได้มีการถวดมนตีการทําบุญเพื่อเพื่อให้อุตริศกุศล ้น้องๆได้จากไปแล้วก็อ่าในเวลาเดียวกันก็เป็นการบำรุงขวัญกำลังใ,ใจของเราก็เสียใจที่เรื่องร้ายมันเกิดแต่มันก็เกิดตอนนี้เราก็จะทํำยังไงให้มันดีที่สุดถ้าดีๆได้ที่จะได้มีกําลังใจกันต่อไป